กลับมาเริ่มช่วงบ่ายกันต่อ รถที่เห็นกันอยู่นี้คือรถขนทานอาหารของผู้ป่วยค่ะ
พี่หมีปกติต้องดูแลเก็บจานข้าวผู้ป่วยเยอะไหมคะหรือว่าทุกท่านหรือเปล่า
ก็ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องทำความสะอาด
ใช่อิเรบะคน
อิเรบะ
กรณีที่ใช่ที่ไม่สามารถที่จะ
อ๋อไปเองได้
ใส่มาส入れ歯外してください。下げします。すみません。
หลังจากเก็บถาดเรียบร้อยแล้ว ยังมีอีกหน้าที่ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ
พี่หมีกำลังจะทำอะไรเหรอคะตอนนี้
จะใส่ปริมาณการทานข้าวของคนไข้อะค่ะมันจะเขียนไว้
อ๋ออันนี้คือวัดยังไงเหรอ
ใช้สายตาดูว่าประมาณกินไปเท่าไหร่
อ๋อกินประมาณ 10% 20% อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกดูจะเป็นงานง่ายๆ แต่จริงๆแล้วก็ต้องอาศัยความละเอียดและความรอบคอบ แถมยังมีการจดบันทึกข้อมูล เพื่อเก็บสถิติของผู้ป่วยไว้อีกด้วย